กัดออกน้ำห้องจึงนองน้ำตา ไว้หูปข้างฟ้า ขององค์พ่อเจ้า พ่อแพ้วฝากน้ำแนวทางแบบเบาเพื่อให้หมู่เฮา อยู่ดีกินดี
ปอได้ยินว่าสิ้นบุญแล้ว โอ้ห่มโพแก้วของไทยตึงผ่อง หัวอก ลั่นจัดโศกกัดมนมองโอ้ เวียงวังทองต้องมาบินบาง องค์พระผู้มินแผ่นดินผู้สร้าง ต้องมาไหว้วางลาลับ ดาวบนนภางามตาระยับ พลันดับแสงสิ้นมืดมนแผ่นดินมืดมิด ไปทุกทิศหนน้ำตาผู้คน ไหลนองไขว้บาน เศร้าโศกอะไรเสียใจเสียงท่าน องค์พระผู้บานตันไทย บุญกุลล้นเหลือ เกือลูกหลานไส้ ออกตกเหนือไต ธานีได้อยู่รอดพ้นทารุณทุกขี ย้อนพระผู้มีโครงการทรงสร้าง ล้วนสิ่งดีๆมีฮือเอ่ยอ้าง เป็นห้อมห้อยต่างจุยจี้ แหล่งน้ำพัฒนาป่าหมู่เฮานี้เพราะปลูกเต็มที่พืชพันธุ์สร้างเขื่อนฝายน้ำ ตามทั่วเขตคันประชาเนืองนั้น สุขสันตัวนา โครงการประมงเขตคงแหล่งลา ปลาทั่วปลาลาจัดหนักมีอยู่มีกินผักจีนพร้อมพลัก บ่นักหน่วงคอนขาดแคลนเศรษฐกิจนั้นหมายมันสุดแสนฮือคนตัวแดนอยู่ป้อเพียงเจ้า รุ่งเรืองเจริญบ่เมินอาจเศร้า ย้อนประมาทเอาชีวิตสอนพี่น้องไทยมันได้รำปิดชีวิตต้องตั้งถูกตั้งจักยั่งยืนนั้นมันต้องสายกลางอย่าหลงสิ่งพลางที่บังตาหัน โครงการพัฒนาเกษตรมุ่งมั่น คนไทยควรตันรอบรู้ หลักวิชาการแนวใหม่ได้ยูต้องปรับปรุงสู่โลกาเทคโนโลยีนั้นต้องดันเสาะหา คิดค้นพัฒนาเอามาใจได้ ป่าไม้บ่อนานถูกพลานใจใจ พื้นแผ่นดินไทยแห้งแล้งหินซ่อนภูผาห้วยทรายสะแมง พัฒนาเตื่อมแท่งขาจีโครงการที่สั้น สี่ปันสลีที่พระภูมิ ฮือลูกหลานเจ้า สิ้นพระทรงชัยอะไรสุดเศร้า จักตามห้อยเอาปอไทย ถึงเจ็ดสิบปีที่ป่ออิดใจ เพื่อลูกหลานได้สบาย ข้าวบรรยายอะไรป่อเจ้าเท่านี้ขอด้วยไป หับใจและนายเฮ้ย
ทั่วแคว้นแดนดินองค์ภูมินเหนือหัว ขอบเขตครอบครัวป้อเหนือหัวไปยืน เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงตัวบ่ต้องซื้อราจะยืนมือถือเอาบ่ได้
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดบ่ได้ข้าพระพุทธเจ้าพันตำรวจโทสุพจน์สิริวัฒน์ผู้ประพันธ์ลำนำกำข่าว